ขอหนึ่งเอ็กโคขอหนึ่งเอ็กโค ขอแค่หนึ่งเอ็กโคผมที่หนึ่งจริงเว้ยผมไปคิดเอ็กโซเดียแล้วอ่ะหมาบวกค้อนเนี่ย แล้วห้องเจต่อ ไปห้องเจต่ออีกอะ ก็ร้องพอได้ item Nocturne แล้วไม่มีคน contest แค่นั้นไม่ใช่ เออกอดจบขอร้องขอร้องขอ ล็อกเก็ตกูขอล็อกเก็ต สรุปคะแนนเป็นไงอะ โอ้อะไรเนี่ย เราไม่คิดจะดูไม่อะไรเลยเหรอไปเลยเหรอ เออกอดเกม1,000,000%อ่ะมัน1,000,000%อ่ะ ไปแล้วหนึ่ง โอ้ขอร้องอย่าทำร้ายได้ปะ โอเคน่าจะอันนี้ง่ายกว่านะ กิ้งพอตไม่ใช่อ่ะ 1,000% สครับว่ะ จุดที่ว่าเราเปิด item ได้อะไรด้วยไงประเด็นอะแต่ว่าอันเนี้ยเล่นง่ายสุดละ มีสามบินคอนจบโอ้โหเกม ทำใจไม่มี item เออก่อนเดี๋ยวดิอันนี้ดีสุดละ โอ้แล้วเล่นคามิวอ่ะจะรั่ว เรียบมองผมหมาจัดอะมี item ที่ดีกว่านี้เยอะมากมี item ที่ดีกว่านี้เยอะมาก I'm not joking โอเค I'm joking ยังไงผมไม่มีทางเล่นคามิวอะคำตอบเนี้ยก็คือสมิช1,000,000%ถูกปะยกเว้นกูเล่นเออร์กอตแล้วก็ใส่3ชิ้นอะสมิธล้านเปิด เก่งไหมไม่รู้อะแต่กูให้สมิธอะ มีใครรู้ไหมครับ ไอ้มันไม่ใช่กระโดดต่อยช้านะมันคือ skill อะ แค่คามิวแม่งกากตัวแม่งอะโคตรกาก โอ้ยระเบิดโล It's okay man แค่สมิธ3ไม่ใส่อันนั้นจบละ เฮ้ยกูโดน contest หรอไม่เอานะโอ้กูโดน contest โอ้โห แม่งเปิดไม่ได้ตีไกลกันเลยเหรอวะทำไมกูโดน contest ตลอดเลยวะแม่ ไม่ต้องเป็นกูวะ กูมีดุ๊บอ่ะไอ้เกมมึงหมา ไอ้ที่ Smash any item Smash any item ไปเล่นไวไหมเพื่อน just play Y Y play เราคิดลีนอ่ะ โอลี่ ผมมั่นใจว่าเกมนี้ที่หนึ่งได้ถ้าสมิธ3แต่ถ้าผมได้ไอหมา GG เลยถูกป่ะ ผมจะเล่นจริงนะ คอก2ผมก็จะถูกใช่ปะว่ามันไม่ล็อก attack speed หมายถึง skill มันอะไอตี3ทีมันตีรัวๆเหมือนเดิมถูกปะ ขอลองดูเลย สรุปล็อกเปล่าวะล็อกใช่ไหม สรุปล็อกเหรอ ขอเช็คอีกรอบได้ปะ โอ้ถ้าล็อกกูต้องมานั่งคามิวแล้วกูก็แตกอะนะเกมเนี้ย ไม่ล็อกนี่โอเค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  นี่ ไอตอนแรกแม่งค้างเหมือนบั๊กอะไรสักอย่างวะ ขอลองนะอย่าบวกหนึ่งนะ ไม่บวกหนึ่งไม่มีทางถึง500อ่ะ เลือดตีเร็ว พิตา คนนี้ไป scrap คนนี้ไป scrap คนนี้ไป scrap ไม่กด6โอ้ยไอ้แกอาร์เมนแม่งสวัสดทุกอันอ่ะผมกล้าพูดแล้วแม่งสวัสดทุกอันอ่ะกูมีล้อ attack speed แล้วแม่งไม่มีเลยที่มันแบบบวกอย่างอื่นเลยนอกจาก attack speed ข่าวกาดก็ วัดไม่ได้เพราะเราแม่งไม่มีอะไรจะมา โอ้โห เรนาต้าวะเขาเพลย์เรนาต้า แต่เขามีซิลโก้แล้วนะ ขอร้องอะขอแค่ฮิตอะขอแค่ฮิตอะขอแค่ hit stage 4อะมี dupe อะอาเมน dupe drop ก็ได้แค่นั้นน่ะ เรนาต้าจริงวะ
Let the chaos commence!
3ดาวเว้ยผมขอแค่3ดาวอะสมิธ3โลเวล7ขอเอ็กโคตัวหนึ่งกับสมิธ3อะ แค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆ ก็ได้วูฟแฟมิเลียอะไรนั่น เกมนี้มันถ่ายเงินแม่งน้อยจังวะ ขอละกูขอละกูไหว้ละ กูขอเอ็กโคตัวหนึ่งอ่ะขอเอ็กโคตัวหนึ่งอ่ะ เอ็กโคตัวหนึ่งกับสมิธ3อ่ะแค่นั้นอ่ะ ถือตัว3บาทหมดเลยแบบถือเพื่อตัดถือเพื่อเพิ่มออสหน่อย ไม่บ้าไอ้สัตว์
Not could P has joined with 90 day subscription.
<sighs> มาหนึ่ง ไอเกมแม่งส้นตีนจัดไอ้สัส เอโคตัวหนึ่ง I just need one echo man. โอไปหนึ่ง โอไปสี่ โอ้ไปแปดหรือโลหะอโนมาลีหมาวะ หาอโนมาลีหมาวะได้หมาคือจีจีถูกปะ ไม่ได้วะเหี้ย ไม่งั้นมาเอ็กโคหมดพูลแล้วอ่ะ โอ้เราขอแค่เอ็กโคตัวเดียวอ่ะเอ็กโคตัวเดียวอ่ะ ผมไม่มีเอ็กโคอ่ะ GG GG ยังไม่จีขอหนึ่งเอ็กโคขอหนึ่งเอ็กโค ขอแค่หนึ่งเอ็กโคผมที่หนึ่งจริงเว้ยผมไปคิดเอ็กโซเดียแล้วอ่ะ หนึ่งเอ็กโคหนึ่งเอ็กโคเอ็กโซเดียแล้วเอ็กโซเดียแล้ว หมาบวกค้อนเนี่ย หนึ่งเอ็กโค อ่อนเนาะไร้สาระไอ ไม่มี item แบบไร้สาระ กูแคร์ไรอะพาวเดอร์ยังเก่งกว่ามันตัดฮิวเลย มันจบจริงนะ มึงขอแค่ตัวนี้รอดตายเดี๋ยวหมาไล่กัดมันก็ตายหมดเองอะ เอ็กโคจะ3บ้าปะ โอ้ย ไปแล้วใช่ไหมคนนั้น My bad ไม่ควรวางกลางเจอคนอื่นโอเค บาย โอ้โหมุนโดก็จะ3อีกเหรอ นี่ ฝังเลย โอ้ ฮิตแน่นอนให้อย่างเงี้ยเกมให้ฮิตแน่นอนอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ ใครก็ได้ฝังให้หน่อย ฝังให้หน่อย เออ ใครฆ่าพี่ว่าได้อ่ะ นิดเดียว โอเค ชนะ ที่หนึ่ง เอ้ย เกมไม้ แค่นั้นแหละ
And receive 300 gems as
ขอบคุณที่เกมยังให้ผมเล่นต่อและได้เกมเนี้ยที่ทำให้กูได้เกมเนี้ย เกมนี้บ้าจัด อวยกูบ้าง แต่ augment อันที่อยากได้พอดีอยากได้ dupe อยาก hit stage 4ขอ1 Echo ไอ้นี่ช้าไป แล้วก็สำคัญที่สุดนะ ได้ anomaly หมาเนี่ยโคตรสำคัญอะไม่ได้ anomaly หมาไม่ที่หนึ่งอะ